ครับ อี พี นี้ก็จะพาพี่ๆเพื่อนมารับชมเหรียญครับผม เหรียญคุดปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ของรัชกาลที่เก้านะครับผม ผมเชื่อว่า น่าจะมีกันแทบทุกหลังคาบ้านนะครับ น่าจะมีกันแทบทุกหลังคาเรือนนะครับผม แต่ ก็ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับผม เพราะ <laughs> ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญปีสิบเจ็ด นะครับถ้าท่านใดที่ไม่เห็นค่าเห็นความสำคัญก็ คงจะไม่เก็บไว้นะครับผมในยุคนั้นนะครับผม ยุคเก้าสิบนะครับผม เป็นยุค ผมเกิดทันยุคเก้าสิบนะครับผมผมทันยุคเก้าสิบคือผมอยู่ในยุคนั้น ส่วนมากเมื่อก่อนจะ เก็บนะครับผมเก็บรัดใส่ในอะไรล่ะใส่คอเสื้อรัดใส่ในเสื้อแล้วก็ยางใช้หนังยางครับผมรัดรัดเข้ากับเสื้อครับผมไปซื้อของครับจะเก็บไว้อย่างดีนะครับพี่น้องครับเพราะว่าไม่จะจะไม่มีเหรียญเหมือนกับเหรียญบาทเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับผมอันนั้นเป็นเหรียญ ปัจจุบันเหรียญเล็กนะครับพี่น้องครับ ครับเหรียญรุ่นปีสิบเจ็ดนี้เชื่อกันว่า เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับผมความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวของเหรียญนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเหรียญ โอ้โหสร้างมา ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นเหรียญสร้างในปีเดียวนะครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดผมยังไม่เกิดนะครับพี่พินเพื่อน ตัวผมเองยังไม่เกิดนะครับพี่พินเพื่อนครับสร้างในรอบเดียวนะครับผมสร้างในวาระเดียวแล้วก็รอบเดียว ถ้าจำไม่ผิดสร้างอยู่ประมาณ สองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยกว่าล้านสองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยสี่สิบเก้าเหรียญหรือยังไงประมาณนี้แหละ สองร้อยสี่สิบเก้าล้านเหรียญหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่พินเพื่อนครับสองร้อยสี่สิบเก้าล้านเหรียญหรือเปล่านะครับพี่น้องครับประมาณนี้แหละ ถ้าผม พูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับพี่พินเพื่อนครับอันนี้ผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเคยอ่านดูนะครับผมอ่านดูประวัติในการสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพราะว่า ทาง รัฐบาลท่านจะสร้างมาในรอบเดียวนะครับผมในวาระวาระเดียวก็คือปีสิบเจ็ดนั่นเองนะครับพี่น้องครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ผู้คนในยุคนี้จะใฝ่แสวงหากันนะครับผมที่ว่าใฝ่แสวงหาก็เพราะว่ามีพุทธคุณในตัว มีพุทธคุณในตัวนะครับ ถึงว่าจะไม่มีการปลูกเสกอธิษฐานจิตก็มีพลังงานนะครับผมพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญตาพญาครุฑ นะครับผมก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพญาครุฑท่านเป็น โอ้โหเป็น เทพก็ว่าได้หรือว่าเป็นบางท่านก็เรียกสัตตมงคลนะครับผมเป็นสัตตมงคลนะครับผมเป็นเทพนะครับผมคอยปกปักรักษานะครับผมปกปักรักษาท่านในที่มีตาเอกลักษณ์ของ ท่านพญาครุฑนะครับก็ เลยเกิดพุทธานุภาพเกิดพลังพลังงานนะครับผมอยู่ในเหรียญเหรียญนั้นหรือว่าวัตถุมงคลชิ้นนั้นนะครับผมไม่เกิดมีพลังงานแคล้วคลาด ท่านที่พกติดตัวก็จะมีพลังงานแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากพยันตรายสิ่งลี้ลับต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกผีปีศาจ นะครับผมหรือว่าเข้าป่ายามอะไรล่ะเขาเรียก นายพรานนะครับผมนายพรานไม่ใช่ยามโห นายพรานในยุคก่อนนะครับผมในยุคก่อนทุกวันนี้คงจะไม่มีพรานนะครับพรานป่าคงจะมีถึงมีก็มีน้อยนะครับผม ในยุคก่อนนะครับผมถึงกับยุคปัจจุบันนะครับผมก็นำเหรียญรุ่นนี้แหละพกติดตัวใส่กระเป๋าใส่เป้ไป เวลาเข้าป่าล่าสัตว์ก็พกติดตัวไป นอนค่ำค่ำกลางคืนก็ จะนำเหรียญนี้พกติดตัว บางท่านก็นำเหรียญไปตอกใส่ไปตอกประทับตากับเปลือกไม้นะครับผมตีตาไว้กับเปลือกไม้หันด้านคดนี้นะครับหันด้านคดนี้ประกบกับเปลือกไม้นะครับผิวไม้นี่ครับต้นไม้นะครับผมแล้วก็ใช้ค้อนตอก นะครับผมไม่อย่างนั้นก็ไม่มีค้อนก็ใช้ด้ามด้ามมีดนะครับเนี่ยตอกตอกลงไป อพอเป็นตาของครุฑพอเป็น ตาของครุฑนิดนึงประทับกับต้นไม้ เชื่อกันว่าทำให้ภูตผีปีศาจหรือว่าสิ่งวิญญาณวิญญาณแถวๆนั้นนะครับผมสิ่งลี้ลับแถวๆนั้นจะไม่กล้าเข้ามากล้ำกายในเขตสถานที่หากินของ พรานป่านะครับพี่น้องครับอันนี้ตามคำ ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณโบราณครูบาอาจารย์ท่านเล่าสืบต่อกันมานะครับพี่วินเพื่อนครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของเหรียญ ปีสิบเจ็ดนะครับผมเป็นพญาครุฑหน้าตรงนะครับพญาครุฑหน้าตรง นะครับสวยงามมากเป็นเหรียญหนึ่งบาทหาหายากครับผมสร้าง น่าจะสร้างอยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่น้องครับ นะครับถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่วินเพื่อนสร้างในวาระเดียวนะครับในปีสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับพี่น้อง สวยงามนะครับผม เอามาให้ชมนะครับไม่ขายนะครับเพราะว่าไม่ขายผม ผมเคยแจกเมื่อก่อนผมเคยให้ให้เพื่อนไปนะครับผม เคยแจกให้เพื่อนไปหลายหลายเหรียญเหมือนกันนะครับให้คนรู้จักนี่แหละให้ญาติสนิทมิตรสหาย เคยแจกฟรีนะครับผม บางเหรียญผมก็ขายก็มีนะครับผม <laughs> บางเหรียญก็ซื้อขายกันนะครับในราคาไม่แพงนะครับใบแดงๆแค่ไม่กี่ใบนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมไม่ไม่ขายครับเพราะว่าผมเริ่มจะหายากทุกทุกทุกวันเข้ามาแล้วครับเริ่มจะหายากขึ้นทุกวันนะครับพี่น้อง อ่าเพราะว่าจะเก็บสะสมอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็ผม ลงให้ชมนะครับ อี พี นี้ไม่ใช่ว่าผมจะรับซื้อนะครับผม เห็นบางท่านนะครับคอมเมนต์บอก <laughs> รับซื้อเท่าไหร่ อย่าง อี พี ก่อนนะครับผมที่ผมจัดอันดับเหรียญนะครับพี่น้องครับ ผมต้องขออภัยนะครับผมผมไม่ได้รับซื้อนะครับผมผมไม่ได้เป็นร้านรับเช่าเหรียญรับซื้อเหรียญนะครับพี่น้องครับผมมาจัดอันดับเหรียญนะครับผมเหรียญในยุคนี้เริ่มจะหายากนะครับผม ยุคปัจจุบันเริ่มจะหายากเริ่มตั้งแต่เงิน เหรียญสลึงขึ้นมาถึงเหรียญห้าบาทสิบบาทนะครับผม เริ่มจะหายากขึ้นทุกวันนะครับผมท่านใดมีก็รีบเก็บนะครับผมเก็บไว้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้จ่ายนะครับผม ถึงแม้ใช้จ่ายก็ผมว่าไม่มีใครที่ไม่เอาหรอกครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับผม อย่างเหรียญคุดนี้นะครับผม บาทต่อบาทเขาไม่เอานะครับผมผมคิดว่าเขาจะซื้อท่านอย่างต่ำก็ใบแดงๆใบหนึ่งแหละครับหรือว่าสองใบนะครับผมนี่ครับต่อเหรียญบาทเหรียญหนึ่งนะครับพี่น้องครับ มิฉะนั้นแล้วท่านอย่าไปขายนะครับผมท่านอย่าปล่อยหลุดมือเก็บสะสมไว้ เชื่อว่าอีกไม่นานนะครับผมอีกไม่นานคงจะ พลิกแผ่นดินหาก็ว่าได้นะครับพี่น้องครับเชื่อผมเถอะครับ ครับครับ อี พี นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมมากล่าวถึงเหรียญกันนะครับผมมา ชมเหรียญกันเป็น อี พี ล่าสุดนะครับผมล่าสุดใน เดือนมีนานี้นะครับพี่น้องครับเมื่อกี้ก็เป็นการไลฟ์สดนะครับพี่น้องครับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ศรัทธา Channel ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆแนะนำคลิปใหม่ๆมา ให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับพี่น้องครับครับสุดท้ายก็ขอบารมีนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง จงปกปักรักษาพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมช่องศรัทธา Channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ